หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
โอ้ คุณเลขไปด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเพราะว่าครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบนะ
จูบเท่าไหร่อะเหรอ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คูณห้าสิบสาม ไปสิคะ
โอ
ห้าไป
้
ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
เขาบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
ฮะ เอาคืนมาเลย
ว้า
<laughs> ซีเรียส
หรือว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ ไปแล้ว
อ๋อยังมีอีกทั้งชีวิตไม่เป็นไร
ว้า
ไปดูละครเวทีนี้เป็นไวรัลหลายอย่างเลยนะคะทั้งตอนสัมภาษณ์ทั้งหลังเวทีของก้องหอม
ค่ะ
แก้ม
แก้ม
ก็จริงๆ อุ๊ยแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็นกัน
อ๋อ
มันมีมากกว่านั้นเหรอ
มีอย่างอื่นเหรอคะลูก
ไม่ก็กอดไงคะแบบกอดแบบ
อ๋อ
แนบแน่นเหลือเกิน เพราะว่าเอาจริงๆแบบ อันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะ ปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่าอ่า
เรื่องเรื่องการแสดงค่ะ เพราะว่าแบบ มันจะมีมันจะมีความในใจว่าอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆ
เออ
แต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
มันต้องชมเนาะ
ภูมิใจแบบ
อืมอืม
มากมาก
เกินทุกอย่างที่คิดไว้ที่เขาจะทำได้
ที่เชื่อเพราะว่าสายตาเราออก เออ มีคน
แต่
มัน
ได้ได้ดูกันไหม
เออ
ได้ดูค่ะ
คะ
ดูมีคนแซวว่าเออ
like มันแบบ beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะ ตั้งแต่แบบต้นมกเอ่อปลายมกราค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริง ๆอะแบบ เสียงเขาแบบ พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
เออ มัน โอ้ my god ยังไงบ้า
oh I'm so proud of him like oh my god like
ง โอ้
จริงๆตอนพี่จะแปลร้องเรามีการไปช่วยเขาต่อบทไหมหรือว่า
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆอะหนูร้องหนูหนูหนูไปเป็นชาลีฟได้เลยค่ะตอนนั้น
เออ อ๋อเพราะว่าเพลงชาลีฟฟังทุกวัน
เพราะว่าได้ทุกเพลง
ใช่
เออ
เพราะว่าร้องได้ทุกเพลง เกือบทุกเพลงแล้วไหม
ก็ได้ ก็เกือบได้เกือบทุกเพลงค่ะ
แต่เขาบอกว่า
เออ
moment หลังเวทีอะบอกว่าจริงๆอะเราอะคือมิเชลตัวจริง เออ
ที่บ้าน
อ่ะ
ใช่
ที่บ้าน
ที่บ้านมิเชล
มิเชล
ที่ว่าเป็นมิเชลตัวจริง
ตัวจริง
ที่
ไปไปยังไงไปยังไงเขาบอกว่า
อ่าเอายังไงอ่ะ มีมีคนอิจฉาไงว่า
อ๋
เออ
ญาญ่ามีชาลีฟตัวจริงที่
อ
เออ เป็นของตัว
บ้าน
ยาย่าคือตัวจริงของแบลลี่ที่
เอง วะ
เออ
บ้านค่ะ
แล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่ที่ที่แผ่นอกตลอดเวลาเลย
อันนี้ อ่ะ
โอ้
Chef Kiss
เออ อันอันเนี้ยเออ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจในเขามาก
เออเออเออ
ๆเลยค่ะ เพราะว่า body ดีมากเลยย่ารู้สึกว่านี่คือ
ใช่
body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมาค่ะ
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงเสียงกล้ามหลังพี่แบร์อะจะเยอะขนาดนั้นคนกรีดให้อย่างเงี้ยเออ
คนกรี๊ดแบบหืม
เอาจริงๆอะสาบานเลยค่ะ หนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้อะค่ะ
โอ้
ว่าด้วยแสงสีเสียงมันมันช่วยแบบ
อ่า
light ให้ให้แบบชัดมาก ๆเลยค่ะ
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
อ่ะแต่ตอนที่แสงไม่มี
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะตอนนี้หนูรู้รู้สึกว่าอลังการสุดแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ <laughs>
แล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมย่าต้องดูสองรอบ
ทำไมหนูต้องดูสองรอบ <laughs>
เออ
Support ค่ะ
เออ
แต่แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
เออ
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆครั้ง แล้วรู้สึกว่าพี่แบร์แบบแบบมันมันต่างกันนิดเล็ก
แต่ละรอบไม่เหมือนกัน
ๆ น้อย ๆ ตลอดเวลาค่ะ
อ่า
แล้วแบบหนูว่าจะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอนค่ะ
เห็นว่ากดบัตรกดบัตรเพิ่ม
จริงๆในสองรอบนี้เรานั่งแถวไหน
บัตร
แล้ว
ซื้อแล้
บัตรกดบัตรไว้แล้ว
เออ
กดบัตรรอบสามแล้ว
ว ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบแบบซื้อไกลเกินไปอ่ะหมายหมายความว่า
เออ
like แบบ in August อะค่ะซื้อ
อ่า
อ่า
ตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปกดใหม่ซื้อเดือนนี้
อ่า
เออเลิศ
ก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบละถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ย
เออใช่เดี๋ยวจะ
ไม่แต่
ยาย่า
ไปซื้อเดือนหน้า
แต่แต่แต่เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอกอ่ะ
เออ
เราอยากอยาก support ไงคะสนับสนุน
ซัพพอร์ตเอ้ ย
เพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
ยายาย่าอุสระอยากอยากกดบัตรเอง
เราก็ลองเออ
ใช่
ใช่
เออกำลังจะบอกว่าเออ
มีมี trick มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแย่งกันเพื่อที่จะ
เพราะเหมือนเพราะว่าย่าซื้อเดือนสิงหาด้วยมั้งคะ
เออ
แล้วมันมันยังมีว่างพอว่างอยู่
มันมันยังมีใช่ค่ะ เพราะว่าพาที่บ้านไปดูด้วยค่ะ อือหือ
แล้วเดือนนี้ยังมีที่นั่งสวยๆรอยาย่าอยู่ไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูของเดือนนี้อ่ะ
เออ
เราเราเลือกที่นั่งไปว่าเออมุมนี้ได้แล้วเราไปย้ายมุม
ตอนนี้นั่งนั่งหน้าสุดมาแล้ว แบบถอยหลังมาอีกหนึ่งกึก ว้าว
ไม่เป็นไรลูก
ว้า
no
มีอะไร
เออ
idea <laughs>
ตกใจ ยาย่าตกใจ
เออ
เดี๋ยวจะแบบแบบซื้อแบบถอยหลังมาอีกนิดนึงค่ะ
จริงๆพอพอพอวันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอ่ะ
เออแก้มกู
คุยค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่าเขาน่ารักมากเลยย่าสำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกันนะคะแบบแบบ
โอ้
เออ
like like she's so แบบ she's very beautiful ค่ะ
เออ
อือหือก็เลยแบบ
แต่มีคนแซว
แต่อย่างในฉาก
fan girl นิดหน่อย like
เออคือสมัครเลยสมัครเป็น
โอ้
fan girl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ
เออ
ขนลุก
แต่มีคนบอกว่าหน้าเหมือน
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้า
เออ
สัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ช่วงแรกๆรอบ
เหรอ
ใช่เรามี
เออ
แรกๆรอบแรกๆ
อนุญาตเขามาหรือว่ายังไง
เหมือนมันไม่โดน
เออ
อุ้ย
อ่ะเหมือนเขาแบบ
มันมันมันแบบว่ามันแบบ
อ๋อโอเคค่ะ
เออ
จับไปเลย
อ่า
เออ
ทำไมเสียงสูง
อนุญาต
ทำทำ
ฮะย่า
จะได้เออเออมันแบบทุกคนจะได้
เออ
ครับ
โอ้ยไม่ได้มันมันคือการแสดงค่ะ เราไม่ได้เราไม่ได้ห่วงอัน
เออ
ไม่ได้ห่วง
นั้นอยู่แล้วใช่ค่ะ
ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ love scene จูบจริงห้าสิบห้ารอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
โอ้คุณเล็กไปด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบ
ได้ได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
คุณเรียกว่าต้องจุบเท่าไหร่อะเหรอ
ครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบนะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คูณห้าสิบสามไปสิคะ
โอ
ห้าไปร้อย
้
ย่าแต่ยังไม่รวมซ้อมนะ
เออ
ไม่นะซ้อมไม่นับซ้อมไม่นับ
ยังไม่นับ
ทั้งหมดร้อยห้าสิบรอบร้อยห้าสิบจูบ
ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
เขาบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
ฮะเอาคืนมาเลย
โอ้
แสดงว่าต้องคืนเท่ากับที่เขาจูบในหนัง
ร้อยห้าสิบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทดเอาทีหลังได้ค่ะ
โอ้ย
ไม่ซีเรียส
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ
หรือว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
ตายแล้ว
อ๋อยังมีอีกทั้งชีวิตไม่เป็นไร
ว้าย
แต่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 
แต่
ตอนที่ดูอะค่ะย่ายังแบบพูดว่าแบบเอาอีกเอาอีก
เออเออ โอ้
เออนี่ขนาดคุณไม่ห่วง
ค่ะ
ไม่ห่วง
ไม่หมายหมายความว่าอยากให้เขาแบบเล่น
เออ
เออ
อีกเล่นอีก เอาไปเลยเต็มที่
เออ
ยายา
นี่ล่ะ
ยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ห่วง
ยา
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
โอ้ no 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 มันคือการแสดงค่ะ แล้วก็ย่ารู้สึกว่าแบบ Choreograph ทุกอย่างแบบแบบแสงที่กระทบ อุ้ย spoil ไม่ได้แสงแสงที่กระทบในฉากนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
มันดูแบบ emotional มาก
สวย
หนูยังแบบ
สุดโรแมนติกเนาะ
yeah ใช่ค่ะ มันโรแมนติกมาก
อืม
ชอบมาก อยากเอาอีก
เออแต่มีคนแซวว่าย่ากับพี่แก้มคล้ายๆกันหน้า
ค่ะ หรอ
เออ
เออ
โอ้
เออ
<laughs>
ได้เนาะ
เอ่ออ่ะใครที่ยังไม่ดูดูก็ฝากเชิญชวนในใคร
อ่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ไปดูกันเยอะ ๆ ค่ะ มัน
ภูมิใจสุด
มัน มันดีมากๆ มาก ๆ จริง ๆ ค่ะแบบแบบรู้สึกว่าคำพูดอธิบายมันมันสื่อไม่ครบในความแบบว้าวของของ performance ครั้งนี้ค่ะ ก็ฝากฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่
ๆโอ้
ด้วยค่ะ
โห
อ่ะถามถึง moment ที่ไปเจอกับลียองเ
ไอ้เรื่องหนึ่ง
คุณเลียง
อเจจังกึม
ค่ะ
แดจังกึ
ในจังกึมค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มในตำนาน
เขาน่ารักมากเลยอ่
เป็น
รู้สึกเป็น
ะ
ไงบ้าง
ยังไงไหมเป็นแบบนั่งใกล้กันด้วย
ค่ะ ก็จริง ๆอยู่ด้วยกันหลายวันพอสมควรค่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่น่ารักมาก ๆ แล้วเขาเป็นคนที่ take care ตลอดเวลาค่ะ แล้วเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยไหมแบบ you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาเขาแบบถามทุกวันเลย แล้ว I felt very happy ค่ะ like it was so nice
เหมือนมันมี moment น่า รักที่เขาจับหน้าเรา
เออจับหน้าเรา
ใช่ค่ะ เขินดีค่ะแบบแบบหนูแบบ
<laughs>
เออ
ค่ะ
ได้ได้คุยกับเขาแล้วมันแบบเออ
service พิเศษอะไรบ้างคะเขา service พิเศษ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลาค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนแบบเขาเขาเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบแบบตอนที่ตอนที่ you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาถามว่าเอาแจ็คเก็ตฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเขาดูแบบอบเขาดูอบอุ่นเนาะดูเอ็นดูเราอ๋อ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ <chuckles>
เออ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะ สวยด้วยค่ะ
เออ
ได้ได้ถามเขาบอกไหมว่าช่วยทำอาหารให้เกาหลีให้ญาญ่ากินหน่อย
ไม่มากิมจิกันเหรอ
<laughs>
โอ้
เขากิมจิโชว์
แต่เขาก็พูดพูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
เคยเคยได้เห็นผลงานเขามาก่อนบ้างไหม
แต่จังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลยค่ะ
มีให้สอนท่าไหมคะ
<laughs> แดดาดา
ไม่มี
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่กล้าถามตรง
อะไรนะ
เออ
นั้นนะคนมันเยอะ <laughs>
เออ เออแต่ก็เป็น
ก็ถือ
moment น่ารักน่ารักอะ
ใช่ค่ะ ประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริงๆค่ะอือฮึ
เขาสวยขนาดไหนเพราะเขาอายุแบบมีอายุแล้วแต่เขา
โอ้
ค่ะใช่ค่ะสวยสวยแบบ
ยังสวย
like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะ เพราะว่าเราเราเจอกันหลาย ๆ วันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็แบบเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวยมากๆทุกวันเลย
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กมากเลยนะหน้าเด็กเลย
หน้าเด็ก
เออ
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไปแล้วความสวยจริง
ตาเนื้อ
สวยจริงค่ะ <laughs>
พิสูจน์ด้วยตาเนื้อแล้วเนาะ
พิสูจน์แล้ว
พิสูจน์ด้วยตาเนื้อสวยจริงค่ะ
เออ
เออ